ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับแต่ว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดังอ่ะเราเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ โอเคสองข้างแล้วครับได้ยินชัดแล้วครับ
ได้ยินทั้งสองข้างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างคำพูดอะค่ะ
ครับ
ที่เขาสัมภาษณ์น้องอย่างเงี้ย
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ใช่ครับ
ฟังรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องครับเล่นเก่งขนาดนี้ใช้เวลาฝึกซ้อมครับ
รู้เรื่อง อ่าฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ครับได้ยินชัดครับอยู่อย่างนี้ก็ชัดครับเหมือนนั่งใกล้ๆตรงนั้นเลยครับ
อันนี้ อืม อืม
ดีครับสบายฟังรู้เรื่องเลยครับ
อืม
ชัด
เข้าทั้งสองข้างเท่าๆกันนะคะ
ครับความดังสองข้างเท่ากันครับใช่ครับ
ค่ะนี้เลย
<laughs>